ก่อนอื่นต้องบอกว่า ผมพยายามหา พรรคที่จะเป็นประชาธิปไตย
ครับ
สุดท้ายเนี่ยมันไม่เหลือแล้วเพราะว่าผสมพันธุ์กันไปจนหมดแล้ว
ครับ
แล้วที่มีอยู่ก็เป็นประชาธิปไตยจอมปลอม
ครับ
แล้วผมรังเกียจมากรังเกียจการที่เป็นประชาธิปไตยหลอกลวงประชาชน
ครับ ครับ
ผมถือว่าพรรคเหล่านี้เป็นศัตรูของผม
อืม
แล้วบังเอิญผมก็เห็นท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ต่อสู้กับไอ้พวกประชาธิปไตยปล้นชาติอยู่
ครับ
ก็เลยคิดว่าในเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ย ผมก็มองว่าศัตรูของศัตรูเนี่ยเป็นมิตร
ครับ
ก็จึงตัดสินใจว่าจะไปร่วมอุดมการณ์ กับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ครับ
เพื่อจะช่วยกันปราบพวกประชาธิปไตยจอมปลอม
ครับ
ประชาธิปไตยที่เป็นรูปบริษัท
ครับ
ประชาธิปไตยเพื่อตระกูลบางตระกูล
ครับ
แล้วก็มีประชาธิปไตยบางส่วนก็ รุนแรง อาจจะทำให้บ้านเมืองไปสู่ความรุนแรงอีกรอบหนึ่ง คือเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะว่าถ้าเขายึดอำนาจมา
ครับ
ครั้งแรกเนี่ยถือว่าเป็นเผด็จการ
ครับ
แต่พอผ่านกระบวนการเลือกตั้งมาเป็นครั้งที่สองและคราวนี้เขาก็ลงมาสมัคร เป็นบัญชีรายชื่อแล้วก็สมัครเป็นสมาชิกของพรรครวมไทยสร้างชาติ
ครับ ครับ
เราจะไปเรียกเผด็จการไม่ได้
ครับ
อย่างมากเราจะเรียกท่านได้ก็คือเป็นพรรคอนุรักษ์นิยม
อืม
นะครับซึ่งก็จะทำให้บ้านเมืองสงบ แล้วก็เป็นอะไรที่ถือว่าคนไทยทั้งแผ่นดิน
ครับ
น่าจะมีความสุขเพราะเราก็รักที่จะทำสิ่งดีๆให้กับบ้านเมืองด้วยกัน โดยจะไม่ก้าวล่วงสถาบันนี่คือเรื่องสำคัญครับข้อดีของเขาก็มีเดิมทีเนี่ยผมก็ถือว่าพลเอกประยุทธ์เป็นศัตรูของผม
ครับ
ตอนที่ยึดอำนาจเข้ามาผมถือว่าเขาเป็นเผด็จการผมต่อสู้กับพลเอกประยุทธ์แบบที่ไม่ลดลาวาศอก
ครับ อืม
ถึงขนาดท้าดวลปืนกัน
ครับ
ทั้งหมดนี้คือการทำหน้าที่ฝ่ายค้าน
อืม
ทำหน้าที่ประชาธิปไตยที่จะ against กับพวกเผด็จการ แต่สุดท้ายเนี่ยเราก็ค้นพบว่าประชาธิปไตยที่ผมใฝ่หาประชาธิปไตยที่ผมร่วมต่อสู้ มันเป็นของปลอม แล้วก็พรรคใหญ่ๆที่เคยคุยโม้คุยโตว่าเป็นประชาธิปไตยหลังจากคุณจตุพรพรหมพันธ์ออกมาแฉ
อืม
ทุกคนก็คงจะเข้าใจข้อมูลก็เป็นที่ประจักษ์
ครับ
ซึ่งเขาไม่เถียงเลยแล้วก็เถียงไม่ได้ด้วย และนี่คือเหตุที่ผมเนี่ยเป็นคนต่อสู้เรื่องล้มตู่ชูป้อม
ครับ
เป็นคนแรก ในประเทศไทยแล้วก็ในสภา คือมันกลายเป็นว่าฝ่ายหนึ่งประกาศตัวว่าเป็นประชาธิปไตย แต่ก็ไปร่วมกับฝ่ายที่ถูกประกาศว่าเป็นเผด็จการ
ครับ
ที่พรรคตัวเองเคยด่าเขาไว้ ก็แปลว่าไม่มีอุดมการณ์เลย
ครับ
พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของตัวเองของพรรคหรือของตระกูลบางตระกูล จริงๆผมดูแล้วมันเป็นเรื่องของใบสั่ง เป็นเรื่องของธง นะใครที่อยู่พรรคนั้นเนี่ยไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจครับ
ครับ
ก็ถูกจูงจมูกอย่างเดียวแต่ศรัณย์วุฒิคนนี้ไม่ยอม
ครับ
จึงแตกหักกันแล้วก็ไม่สามารถอยู่กับพรรคเขาได้
ครับ
อุดมการณ์ผมตั้งแต่แรกเลยนะครับผมคือนักต่อสู้ประชาธิปไตย
ครับ
แต่สุดท้ายผมผิดหวังมาก แล้ววันนี้ผมประกาศเลยว่าอุดมการณ์ผมวันนี้ต้องทำเพื่อประชาชน
ครับ
ในเมื่อไม่มีขั้วประชาธิปไตยไม่มีขั้วเผด็จการ
ครับ
ก็เหลืออย่างเดียวก็ต้องคิดถึงขั้วประชาชน และผมยึดมั่นว่าถ้าผมทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติและประชาชนได้
ครับ
อันนั้นคือเป้าหมาย